สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวสกลพาแซบนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube สาวสกลคนไทบ้านนะคะ มาจ้ามามื้อนี้ สาวสกลสิพามากินอย่างเนาะ นี่จ้ะ ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะ กับน้ำจิ้ม นี่ แซ่บๆยั่วๆเลย มามาจ้ะ มากินน้ำกัน ผักนะคะ ผักเคียงกับซิมีสลัดเนาะ มีสลัด มีผักอีเลิศ ผักนี่คือ ผักอย่างเหรอ ผัก ผักติ้วบ่ ตัวนี้น่ะ ถ้าจำบ่ผิดเขาน่าจะเรียกว่าผักติ้วเนาะ เลยมาเลย เราก็จะมาห่อเป็นคำ มีโหระพานำเนาะ คำแรกไปเลย นี่ นี่จ้ะ เห็นไหม โอ้ย มามามา กินน้ำกัน อืม ได้อยู่นะ แซ่บอยู่ อันนี้เป็นร้านใหม่ ที่เคย ไม่ ไม่เคยซื้อนะร้านนี้ เพิ่งลอง ผ่านจ้ะ น้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวหวาน มาจ้า ทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ราดน้ำจิ้ม เดี๋ยวได้ อันนี้มันไม่กรอบแล้ว พอดีฝนตก ไปซื้อมาน่ะกว่าสิได้มา ขับมอเตอร์ไซค์ไป ซื้อแล้วก็มาบ่ได้ จนอันนี้น่ะ เหนียวแล้ว ตัวปอเปี๊ยะน่ะ แต่รสชาติยังได้อยู่ มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน สายห่อนะคะ สังเกตว่าสาวสกลกินหยังสิห่อตลอด เนาะ ห่อกินอยู่นี่เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ห่อกลับบ้าน <laughs> อืม ครับ มันจะออกเปรี้ยวๆ อันนี้ ไม่รู้เขาเรียกผักอะไร แต่จะพบมากใน จังหวัดนครพนม บ่ฮู้จักชื่อคือกันค่ะ อืม มาหนูเธอ มากินกับฉันแม่ เธอบ่หิวบ่ เธอบ่อยากนำสันติ มาเด้อสาว อืม เป็นคนที่มีความสุขทางด้านการกินนะคะ เวลากินนี่ไม่เคยทุกข์ ถ้าได้กินจะอารมณ์ดีมาก อ๋อ นี่จ้า ฝากกดติดตามช่อง YouTube สาวสกลคนไทบ้าน แล้วก็ Facebook Fanpage สาวสกลพาแซบด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสกลนำเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ